เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่เวทีท้องสนามหลวงนะคะเวทีเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยและกำลังรับชมช่อง
ค่ะ
สิบสาม สยามไทยทีวีผ่านดาวเทียม
ใช่ค่ะ
เชื่อมสัญญาณไปถึงสถานีวิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า สมัชชาเรดิโอที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้ดิฉันมีพิธีกรน่ารักจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่หน้าใหม่ของ
ค่ะ
สิบสาม แต่ว่าเป็นหน้าใหม่สำหรับท้องสนามหลวงค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีนะคะที่ได้มาพบพี่พ่อแม่พี่น้องที่นี่ค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันต่อสู้นะคะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนค่ะคือน่ารักไม่น่ารักษาค่ะพี่น้อย
ค่ะ อ่าไม่ไม่ไม่น้องเจี๊ยบน่ารักอ๋อน้องเจี๊ยบ
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วประวัติเธอเธอเป็นผู้สื่อข่าวเคยเคยต่อสู้หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องชายแดนเธอสุดยอด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เล่าซิว่าครั้งหนึ่งก่อนที่อ่าคุณวิระไปกรุงเฮกตอนนั้นอ่ะ
เอ่อเจี๊ยบเคยเป็นไปร่วมกับพี่วีระสมความคิดนะคะไปยื่นหนังสือคัดค้านต่อกรรมการมรดกโลกที่บราซิลค่ะไปกับพี่วีระสมความคิดแล้วก็เอ่อไปร่วมลงพื้นที่กับพี่วีระสมความคิดด้วยที่ไปถอนหมุดนะคะ
เออ อืม อ่า
อ่านะคะที่ที่ที่ชายแดนที่เขมรเนี่ยได้ปักหมุดเกินมาเอ่อสิบสองตารางกิโลเมตรค่ะก็ไปร่วมด้วยอยู่ตรงนั้น
อ่า ค่ะ ที่ ห้วยเมคาใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นตามไปรู้สึกว่าจะมีคดีกันอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะอือหือก็ลงพื้นที่
ค่ะ ก็ จะบอกให้พี่น้องว่าน้องเจี๊ยบไม่ใช่หน้าใหม่เป็นหน้าเก่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อสู้เรื่องนี้มานาน
ใช่ค่ะเรื่องดินแดน
ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วเธอจะชัดเจนค่ะเรื่องชายแดนนะคะสู้มาแล้วก็มีการล่ารายชื่อใช่ไหมคะน้องเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะตอนที่อยู่เอ่ออเมริกาก่อนที่เจี๊ยบจะกลับมาที่นี่นะคะก็ได้ ไล่ล่าหารายชื่อนะคะคนไทยในอเมริกาได้มาค่ะเราก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นแกนนำอะไรอะเนาะคือเจี๊ยบก็ทำคนเดียวแต่ว่าก็มีเอ่อพี่ๆที่เขามีเมตตานะคะก็ก็ช่วยเจี๊ยบแล้วก็แบบเออน้องเจี๊ยบเนี่ยไปตรงนี้สิตรงนั้นสิเออเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะไปไล่ล่าหารายชื่อที่ไหนวะอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม พูดไม่เพราะวะ
ก็กราบขอโทษค่ะก็แบบเออเจ๊ก็เลยบอกว่าเอ้ยเราไปวัดดีกว่าใช่ไหมคะเออเราเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์เพราะฉะนั้นคนจะมาทำบุญใช่เราเราก็เลยบอกเอ้ยงั้นเราไปที่วัดดีกว่าก็เลยต้องไปติดต่อเจ้าอาวาสอ่าก็เลยได้รายชื่อมาก็เยอะพอสมควรค่ะพี่น้อย้ค่ะได้ประมาณ
อ่า ไปวัด อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ ต้องขอบคุณ น้องที่อยู่ต่างแดนยังส่งรายชื่อมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
ค่ะ แล้วพี่น้องที่อ่าทางโน้นเขามีความรู้สึกอย่างไรกะก่อนที่น้องเจี๊ยบจะมาหาเราที่นี่เนี่ย ความรู้สึกของเขาต่อพี่น้องที่อยู่ท้องสนามหลวง
เขาเป็นห่วงเป็นใยมากเลยนะคะก่อนที่เจี๊ยบจะขึ้นเครื่องนะคะก็มีพี่น้องจำนวนหนึ่งนะคะเขามาส่งแล้วก็อยู่ๆเขาบอกว่าน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบเออเนี่ยพี่เอาเงินไปช่วยคนที่อยู่สนามหลวงด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก
อืม
พี่น้องประมาณ สามสี่ คนเนี่ยเขาก็รวบรวมเงินนะคะก็มี
ค่ะ
คุณคุณอาดำลงมีคุณจิราพรมีคุณนิดแล้วก็คนที่เป็นกลุ่มของวัดป่าธรรมชาตินะคะก็ให้มารวมกันได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบเหรียญค่ะ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบเหรียญ
อ่าปรบมือให้หน่อยค่ะ
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเจี๊ยบก็เลยก็เลยนำเงินของเจี๊ยบอีกห้าสิบเหรียญเนี่ยรวมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นห้าร้อยเหรียญสหรัฐนะคะเงินดอลค่ะ
อ่า อืม อืม
ขอกล่าวขอบพระคุณมากนะคะพี่น้องในสหรัฐอเมริกาแล้วก็
อืม
เมื่อคืนนี้จะออกรายการเจี๊ยบพูดผิดไปเจี๊ยบออกรายการเป็นสี่ร้อยเหรียญพี่น้อยเพราะฉะนั้นไม่เอ่อไม่ใช่สี่ร้อยเหรียญนะคะตอนนี้เป็นห้าร้อยเหรียญนะคะค่ะ
อ่า ค่ะแก้แก้ข่าวหน่อย
ค่ะแก้ข่าวขอแก้ข่าวนะคะ
ค่ะ ค่ะนั่น นั่นคือเงินที่น้องเจี๊ยบได้นำมาจากสหรัฐอเมริกาเราเองอยู่เมืองไทยเราก็ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างแดน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกหลายๆประเทศก็ห่วงใยพวกเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พวกเราอยู่สนามหลวงนี้ถือว่า
ลำบากเนาะลำบาก
ลำบาก ลำบากเพราะเราไม่คุ้นเคยกับชีวิตเมืองกรุง
ใช่ค่ะ
พวกเราอยู่ตามชนบทมีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะอืม
ก็อยากให้พี่น้องอที่รับชมที่อยู่ทางบ้านถ้าท่านไม่ได้มาท้องสนามหลวงนะคะท่านจะไม่รู้ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นอย่างไรเราเป็นครอบครัวใหญ่
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วมาอยู่ร่วมกันความมีระเบียบวินัยที่นี่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
เป๊ะค่ะน้องเจี๊ยบความสะอาดสะอาดเราแบ่งงานกันทำหมด
ค่ะจะเห็น
เห็นว่า ครอบครัวของเราใหญ่แต่ไม่เทอะทะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ คนอยู่ด้วยกันทุกคนน่ารักน้องเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสหายฝ่ายสภามีอะไรก็อยากให้เอามาคุยกัน
อืมจริงๆแล้วคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนสนามหลวงน้อยอย่างนี้จริงๆแล้วไม่น้อยนะพี่น้อย
นะคะ ต้องเข้ามาค่ะต้องเข้ามาดู
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าสนามหลวงเนี่ยใหญ่มากมันกว้างมากรู้สึกรองรับได้ได้เป็นแสนใช่ไหมคะใช่เพราะฉะนั้นคนเป็นหมื่นมันก็มองเห็นอยู่นิดเดียวแต่จริงๆเราไม่นิดเลยนะคะแล้วเราก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับชมแล้วก็รับฟังเราอยู่ตอนนี้นะคะออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะออกมาเถอะค่ะออกมาเป็นพี่น้องกันออกมารักกันออกมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ออกมา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงความเป็นประชาชนที่รักผืนแผ่นดินไทยนะคะรักชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะน้องเจี๊ยบอ่าจะเป็นช่วงที่พี่น้อยจะต้องนำรายชื่อผู้บริจาค สิ่งของและก็เงินให้พวกเรา
ค่ะ
ก่อนที่จะส่งเวทีตรงนั้นให้อ่าน้องเจี๊ยบทำรายการต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสำหรับ ของ เต็นท์พลังธรรมาธิปไตยนะคะ ขอบคุณคุณน้อยบุญคงนะคะห้าร้อยบาทคุณอาพัฒน์คุณอนันต์ สองพัน บาทคุณวนิดาจันวิวัฒนายงนะคะ สองพัน บาทคุณยุพินหนึ่งร้อยบาทคุณจันทนาทองสุขห้าร้อยบาท พันพันอากาศเอกณรงค์ชัยคุณจิรวดี หนึ่งพัน บาท
อืม
ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
อืม ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
อ่าสำหรับสิ่งของนะคะ อ่าคุณลุงคิรีนะคะร้อยตรีคิรี นิยกุลนะคะข้าวสารยี่สิบกิโลคุณน้อยคุณบุญคงข้าวสารสิบห้ากิโลแล้วก็มีกาแฟมีลูกอมแล้วก็มีขนมทานกับกาแฟให้ด้วย
ค่ะ
อ่าเพื่อนคุณฟ้าพรนิพานะคะน้ำดื่มสองร้อยแพ็ค มูลนิธิจากสมุทรปราการน้ำดื่มหนึ่งร้อยเก้าสิบโหล แม่คุณฟ้าพรทิพาน้ำดื่มร้อยลังผู้ไม่ประสงค์จะออกนามก็มีข้าวต้มมัดร้อยมัดและขนมหนึ่งถุงนะคะ คุณยายประภัยศรีสวัสดิ์และคุณคุณนฤมล บริจาคน้ำดื่มสิบห้าแพ็คข้าวสารเหนียวหกถุงน้ำมันสองแพ็คนมหกแพ็คมาม่าหกแพ็คขนมและมีเครื่องครัวพลาสติกให้ด้วยนะน้องเจี๊ยบ
ค่ะ
สำหรับหม่อมหลวงสุมิตราปราโมทนามสกุลคุ้นไหม
ใช่คุณมากเลยค่ะ
อ่า เป็นข้าวสารเหนียวสี่สิบถุงนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับ
อืม ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้มีเมตตาค่ะ
อ่า ค่ะครัวของพลังธรรมาธิปไตยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับครัวของแนวร่วมนะคะตรงนี้เราไม่มีครัวทำแต่ว่าเราเป็นที่รับบริจาคสิ่งของแล้วก็ส่งต่อครัวกลางหรือใครที่ต้องการสิ่งของที่เรามามีอยู่เราก็ให้นะคะ
ค่ะ
คุณเทียนชัยและเพื่อนๆข้าวเหนียวยี่สิบถุง เมื่อคืนนี้ดิฉันก็ไม่คิดว่าจะได้รับโทรศัพท์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะซึ่งท่านเองก็เมตตาดิฉันมาตลอดอย่างเช่นทำไวนิลยี่สิบสามสิบผืน
อืม
เราไม่ต้องออกท่านออกให้หมดนะคะท่านเป็นคนที่ดิฉันเคารพแล้วก็รักมากเป็นอาอีจากชุมพรนะคะโทรมามาบอกว่าอาน้อย ข้าวลือหมดใช่ไหมงั้นอาอีให้ไปเลยข้าวสารเจ้าสิบกระสอบข้าวสารเหนียวสิบกระสอบขอบคุณอาอีค่ะ
ขอบคุณอาอีค่ะ
อาอีชุมพรนี่ไม่ได้เห็นเรื่องเดือดร้อนนี่โทรทันทีนะคะ บริษัทอ่าสตางค์สปอร์ตแวร์นะคะวันนี้เสื้อผ้าใหม่ๆที่พี่น้องใส่นะคะเป็นเสื้อกล้ามไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนำมาให้เสื้อกล้ามสามสิบสามโหลแล้วก็เสื้อผ้ามือสองแล้วพรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะยังไม่หมดเลยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวแจกให้อีกแล้วก็มีหลวงพ่อจากวัดกำแพงแสนบริจาคน้ำดื่มมาสามสิบโหล
ค่ะ โอ้
ข้าวสารเหนียวสามกระสอบเป็นข้าวหอมมะลิอีกสี่ถุง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีพวกยาแล้วก็กระดาษทิชชู่ใครขาดกระดาษทิชชู่มารับได้ที่เต็นท์แนวร่วมนะคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มรักชาติยิ่งชีพนะคะโอ้กลุ่มนี้มาแรง เอาน้ำมาลงก่อนวันนี้อ่าทั้งหมดบอกว่าจะเอามาลงให้สี่ร้อยห้าสิบลังแต่ว่าขนไม่หมด
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้จะเอามาเพิ่มอีกลงตรงอ่าครัวติดกันนี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดเป็นเงินค่าน้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
อืม
แล้วก็มีพระนะคะวันนี้มาแจกสวสมบูรณ์แจกใหญ่แจกน้อยเลยวันนี้นะคะจำนวนพันองค์ใครได้รับบ้างคะ
ได้รับหรือยังคะ
เออดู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 อ่า
พี่ยังไม่ได้รับเหรอคะ
อ่า อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ อ่าแล้วก็มีมาม่าห้าลังขนมสองถุงน้ำสามแพ็คข้าวต้มมัดสองถุงนะคะสำหรับ
ค่ะ อืม
ครัวรักชาติวันนี้ข้าวหมูแดงอร่อยมากเห็นคนเดินทานเราก็อยากทาน
เอ๊ะวันนี้ส้มตำก็อร่อยนะคะพี่น้อย
อ่าส้มส้มตำนะคะอร่อยทุกวันอยู่แล้วค่ะนะคะ
จะเพิ่งทานครั้งแรก
ต้องขอบคุณนะคะ อ่าสำหรับเงินนะคะ ก็จะเป็นคุณรัฐ นิมิตชัยจิตกุลนะคะหนึ่งร้อยบาท คุณปราณีลัดดา ลัดดาลันทรนะคะหนึ่งร้อยบาทคุณสมศรีรอดรักห้าร้อยบาท นักกีฬาผู้สูงอายุเห็นไหม
ค่ะ
จากนราธิวาส สองพัน บาทค่ะ ลุงบุญลีอ่าลุงบุญเที่ยงสุภพันธ์หนึ่งร้อยบาทแม่ชีจากจอมบึงนะคะท่านมอบให้นะคะหนึ่งหมื่นสองพัน
อืม
บาทค่ะ
โหกราบขอบพระคุณค่ะ
คุณแดงจากระยองหนึ่งร้อยบาทอาเจกจากหมู่บ้านเศรษฐกิจมาเจอหน้าเมื่อไหร่อาน้อยเอาไปห้าร้อยขอบคุณอาเจกมากค่ะ พันเอกณรงค์ชัยคุณจิรวดีกิ่งเกต หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมาตอนเย็นๆหน่อยอดีตรั้วของชาติบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับชาติวันนี้ มาจากนนทบุรีบริจาคให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ อ่าที่มาสักครู่นี้ค่ะเป็นคุณดวงมณีพัดทองมาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็บริจาคให้ สองพัน บาท
ขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณดวงมณ
ค่ะ ค่ะ
ี
ค่ะ
ค่ะ
น้ำทุกหยดข้าวทุกเม็ดอาหารทุกอย่างพวกเราในฐานะที่มาชุมนุมหน้าท้องสนามหลวงเดียนเองในนามตัวแทนขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รักและห่วงใยเรา
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่างานที่ท่านมอบหมายอยากให้เราทำเราก็จะทำให้ถึงที่สุด
ค่ะ
มีคำว่าถอยไหม
ไม่ถอย
ถอยไม่ถอย เพราะฉะนั้นข่าวคราวที่ถูกปล่อยออกไปไม่ต้องกลัวนะคะและไม่เห็นอาจารย์ชัยวัฒน์มาเดินก็ไม่ต้องกลัวตอนนี้อาจารย์ชัยวัฒน์กำลังรักษาตัวท่านเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ไปแถลงข่าวร่วมกับคุณลุง พิชิตนะคะดิฉันเองก็รักทุกๆคนเหมือนกับทุกๆคนที่ให้ความรักดิฉันดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่ากับความสามารถที่ดิฉันมีอยู่สิ่งใดที่ดิฉันทำได้ขอให้พี่น้องทุกคนไม่ว่าสหายหรือว่าสภาให้ดิฉันรับใช้
ค่ะ
ทำให้ค่ะแต่ถ้าอันไหนที่เกินความสามารถที่มันเหนือบ่ากว่าแรงก็เอาไว้พิจารณาเป็นขั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ รายการของดิฉันก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่รักและห่วงใยพี่น้องที่อยู่ตรงนี้สำหรับรายการต่อไปก็คงจะมอบหน้าที่ ให้น้องเจี๊ยบคู่กับน้องปุ๋ย
น้องปุ๋ย
พิธีกรช่องสิบสามถ้าเห็นสองคนนี้จะบอกว่าเลขศูนย์กับเลขสิบนะเพราะเราสวยทั้งคู่ค่ะ อ่าน้องปุ๋ยขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปุ๋ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ใครมา
ค่ะ
ค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะขอแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะคะค่ะดิฉันเมษาหย่องค่ะวันนี้ก็ได้มีเกียรติเนาะได้รับเกียรติมา
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ได้รับเกียรติกันทั้งคู่อ่ามาเป็นผู้ดำเนินรายการ
เออ ค่ะ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะคะใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องมาร่วมรักษาชาติศาสน์กษัตริย์ใช่ไหมคะน้องปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ เอ่อรักอย่างเดียวไม่พอก็ต้องช่วยกันรักษาด้วย
ใช่ค่ะ
เออไม่งั้นรุ่นรุ่นต่อจากดิฉันไปโอ้ตอนนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่คือคือต้องต้องช่วยกันปลุกเขาขึ้นมา
ถูก ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะที่กระทรวงศึกษาหรือโรงเรียนเนี่ยไม่มีมียังมีวิชาประวัติศาสตร์ไหม
ค่ะ เออตอนนี้เหรอคะ
มีมาก มีไหมคะรู้สึกว่าไม่มีนะคะ
ถ้า อ่า
รู้สึกว่า ไม่มีใช่ไหมคะอ่า ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าหวังว่าเราก็คงจะไม่มีรัฐบาลใหม่แต่ถ้าเกิดมีรัฐบาลใหม่นี่เราจะต้องยื่นไปเลยนะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยจะต้องมีเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นชาติของเราเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าต้น
ต้องมีอ่า ค่ะ
ใช่
หนังสือเรียนยังอยู่
ค่ะแต่จริงๆแล้วประวัติศาสตร์นี่จะต้องมีไงคะจะต้องจะต้องจะต้องอบรมเนี่ยจากเด็กๆมาเลยว่าเราคือใครมาจากไหนต้นตระกูลเราเป็นใครนะคะแผ่นดินเราเนี่ยได้มา
อืม อ่า